Walking the moonlight ずっと君と歩いていこう。
ฉันก็ลืมไปซะสนิทว่าถ้าจัดการกับศัตรูไปแล้วจะทำอะไรไม่ได้ แต่ก็ช่างมันเถอะ ดึงความทรงจำโดยตรงเลยก็แล้วกัน หืมชายคนนั้น เอ้าร่างสลายไปแบบนี้ก็ช่วยกลับมาไม่ได้นะสิ แต่ชายที่ปรากฏในความทรงจำของนักฆ่าให้ความรู้สึกเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยฮะ เออ อืม เกือบลืมเอลิสไปเลย เอลิสเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นอะไรมาก แค่ร่างกายบางส่วนเป็นอัมพาตนิดหน่อย ดังนั้นฉันเลยยังพอขยับตัวได้บ้าง อัมพาตงั้นเหรอ แสดงว่าน่าจะเป็นไอคนที่ใช้อาวุธ มันคงอาบยาอัมพาตไว้ที่อาวุธแน่ ฉันไม่เป็นไร ฉันพอขยับได้ ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันจะพาเธอกลับไปหาลินดาเดี๋ยวนี้ละ เธอจะได้ไม่ต้องเดินด้วย อ่ะโอเคค่ะ นี่อย่าบอกนะว่ามีคนตามฆ่าเธอนะ แผลก็ไม่ใช่เล่นเลยนะ โชคดีแค่ไหน ฉันพาหมอส่วนตัวมาทันนะ พี่หยุนก็เหมือนกันนั่นแหละ ขอโทษคุณลินดาจริงๆค่ะ ฉันไม่ค่อยคุ้นเคยกับภูมิประเทศของอาณาจักรคาเนสเลยเสียเวลาเดินทางสักหน่อยนะ ถ้าพี่ทำแบบนี้คนเดียวอีกแล้วก็ฉันจะโกรธจริงๆแน่ อืม ฉันกำลังตามหาชายในผ้าคลุมที่เพิ่งเข้าออกวังเมื่อเร็วๆนี้นะ เอลิสเคยเห็นเขาบ้างไหม ชายในผ้าคลุมที่นายกำลังพูดหมายถึงแขกที่เจ้าชายไดเซอร์เชิญมานั่นเหรอ แขกเหรอ เมื่อไม่กี่เดือนก่อนเจ้าชายไดเซอร์ได้เชิญนักเล่นแร่แปรธาตุที่แปลกๆคนหนึ่งมา ข้อมูลของชายคนนี้เป็นความลับขั้นสูง และการไปรับไปส่งก็อยู่ในความรับผิดชอบของสารามืดใบมีดระดับที่หนึ่งและระดับที่สอง ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรและมาจากไหน ฉันรู้แค่ว่าทุกครั้งที่เขากลับไป เขาจะเอาผลึกแห่งความฝันมากมายออกไปจากวัง เอาผลึกแห่งความฝันไป งั้นพรุ่งนี้ฉันจะไปที่พระราชวังของคาเนส พี่หยุนสงสัยไหมว่าคนที่เลเซอร์เรียกไปจะเป็นใคร มันก็มีส่วนฉันกับเดลล่าได้เคลียร์เขาวงกตใต้ดินแล้ว สรุปแผ่นผลึกแห่งความฝันนั้นเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกโกสเกิดขึ้นมา และแก่นพลังที่ผลึกผลิตแห่งความฝันก็ถูกขโมยไป ถ้าคนในวังที่ว่ามาเป็นใครจริงๆ แต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกที่จะจับเขานะ ที่ฉันกังวลก็เคียร์นี่แหละว่าบางทีเคียร์อาจจะต้องเจอกับพวกโกส แต่นี่ก็เป็นการคาดการณ์ของฉันเท่านั้นนะ ฉันต้องไปยืนยันให้แน่ใจสักก่อน พระราชวังคาเดสชั้นใต้ดิน เป็นยังไงบ้างข้าให้ทรัพยากรมากมายกับนายไป มันยังไม่สำเร็จอีกเหรอ ท่านมาทันเวลาพอดีเลยฝ่าบาททุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ต้องใช้ความพยายามและชีวิตของมนุษย์นับไม่ถ้วน แต่ที่สุดมันก็สำเร็จ นี่คือผลงานชิ้นเอกของทักษะของตระกูลพ่อเหล็กของฉัน นั่นก็คือผู้สร้างโกส ในที่สุดก็เสร็จสักที ฝ่าบาท คาถานี้ถูกฝังพลังของคริสตัลวิญญาณลงไป ตราบใดที่ยังมีคาถานี้พวกโกสที่อยู่ทั้งหมดก็จะเชื่อฟังคำสั่งของท่าน ตราบใดที่มีคาถานี้อยู่ผู้สร้างโกสที่มีคริสตัลวิญญาณเป็นแกนกลางอยู่จะสามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นโกสได้ แม้แต่เจ้าเวทในตำนานก็ไม่มีข้อยกเว้น ข้าไว้ใจคนไม่ผิดเลยจริงๆ ใครทำได้ดีมาก <laughs> ข้ารอมันมานานหลายปีแล้ว และที่สุดวันนี้ก็มาถึง ฝ่าบาทข้าได้สร้างอาวุธเวทสำหรับสร้างโกสให้ท่านสำเร็จแล้ว ในไม่ช้าท่านก็จะมีกองทัพโกสนับหมื่นและข้อตกลงของเรา จะผู้คนในเฟรมให้กลายเป็นกองทัพโกส แน่นอนข้าจะลืมได้ยังไงกันล่ะ ใบมีดลำดับที่หนึ่ง เออ นี่ นี่ท่าน เนื่องจากอาวุธเวทสำหรับสร้างโกสก็เสร็จแล้วเท่ากับว่านายก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับข้าอีกต่อไปแล้ว ไปฟื้นฟูเกียรติให้กับตระกูลของนายในนรกก็แล้วกัน ไอ้เจ้าโง่ ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องผิดปกติกับอาณาจักรแห่งนี้ เธอควรรอฉันที่สถานทูตของเฟรมนะ ที่นั่นจะปลอดภัยกว่า ฉันจะไปก็ต่อเมื่อเอลิสดีขึ้นแล้ว แล้วก็นี่คือสิ่งที่เอลิสขอให้ฉันฝากให้พี่นะ นี่มันแผนที่ของพระราชวังช่วยได้มากเลย งั้นฉันไปก่อนนะ พี่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ แล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองด้วยล่ะ ช่วงนี้อาณาจักรไม่ค่อยสงบสุขเลยวะแง่นะสิก็กองทัพเอสนะสิ ไม่เพียงแต่เจ้าเวทในตำนานเท่านั้น แม้แต่เจ้าชายเดลล่าก็โดนไปด้วย นี่เจ้าจะบอกว่านี่อาจจะเป็นฝีมือของเจ้าชายเลเซอร์งั้นหรือ มึงจะพูดดังหับพ่องมึงเหรอ อยากตายมากนักใช่ไหม เจ้าลืมไปแล้วหรือไงว่าอะไรเกิดขึ้นกับคณะรัฐมนตรีสองสามคนล่าสุดที่ผ่านมานะ เดลล่า ฮะเจ้าชายระดับที่หนึ่งก็สิ้นพระชนม์เมื่อสองสามปีก่อน และตอนนี้ก็มาเจ้าชายระดับที่สามก่อกบฏ งั้นเช่นนี้ก็เหลือแค่เจ้าชายระดับที่สองที่เป็นสายเลือดของราชวงศ์นะสิ เจ้าชายระดับที่สามวางยาองค์ราชาจริงๆกันหรือข้ายังไม่อยากจะเชื่อเลย อดีตเจ้าชายระดับที่สามของอาณาจักรเดลล่าได้วางยาพิษองค์ราชาตั้งใจที่จะยึดอำนาจของอาณาจักรในฐานะผู้ก่อความผิดจะถูกจับและถูกจำคุกและผู้ทรยศเดลล่าจะถูกประหารชีวิตที่หน้าพระราชวังได้อีกสามวัน นี่ ดูเหมือนว่าคงต้องเปลี่ยนแผนนิดหน่อยแล้วฮะ คุกใต้ดินของอาณาจักรคาเนส ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าชายระดับที่สามจะกล้าทำเรื่องแบบนี้นะ หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว เราจะส่งมอบในอีกหนึ่งชั่วโมง ราชวงศ์ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะพูดพล่อยๆได้ ทีหลังก็ระวังปากด้วย ถ้าไม่อยากตายก่อนแกนะ แกเป็นใครนะ เออเออ เอ๊ะไงไม่ได้เจอกันหลายวันเลย ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ได้กันล่ะ คุณหยุน นายอย่าโอเคใช่ไหม ขอบคุณมากที่มาช่วยผมครับ คุณหยุน นายมาที่นี่ได้ยังไง แล้วคนอื่นๆล่ะ หลังจากที่ผมแยกจากคุณไป พวกผมก็ไปที่วังเพื่อตามหาท่านพ่อ แต่พวกเราถูกเลเซอร์และพวกสิบใบมีดหยุดเอาไว้ก่อนที่จะได้ไปพบท่านพ่อ ผมถูกจับมาที่นี่ และคนอื่นๆ พวกมันบอกว่าจะพาพวกเขาไปให้พ่อเลด คนคนนั้นน่าจะเป็นคนที่คุณกำลังตามหาอยู่ได้ครับ มันนั่นเอง อืม ในกรณีนี้พวกเขาอาจจะเป็นอันตรายเล็กน้อย เหรอ อะไรนะ คุณบอกว่าพวกมันสามารถทำให้คนกลายเป็นโกสได้งั้นหรือ ใช่ใช่งั้นพวกเรารีบไปกันดีกว่า และสามารถหาที่อยู่ของพวกเขาได้ไหม ต่างหูอันนี้เจนนี่มอบให้กับผมเอาไว้ มันน่าจะใช้เป็นสื่อในการใช้ข่ายจับเวทมนต์กับผมได้ เจอแล้ว ที่ตั้งคือสุสานหลวงของอาณาจักรคานเดส สุสานหลวงงั้นหรือ งั้นก็ไปกันเลย สุสานหลวงของอาณาจักรคานเดส ผมไม่คิดว่าคุณหยุนจะเหาะได้ ไม่ต้องตกใจหรอก แบบนี้ไม่ประหยัดเวลาดี ที่นี่งั้นหรือ ใช่ครับคลื่นไอเวทของเจนนี่ไม่ผิดแน่ครับ นอกจากนี้กลิ่นอายเวทเธอยังไม่ปกติอีกด้วย เราต้องรีบไปหาเธอ เดี๋ยวก่อน มีอะไรกำลังพุ่งมา
Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
พวกโกสเฮ้อต้องมาจัดการพวกมดปลวกอีกแล้วเหรอเนี่ย
Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเป็นเทพอัครสาวกอยู่ดีๆได้มาสร้างฮาเร็มที่โลกมนุษย์ซะงั้น อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ถ้ามีพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name. Love being a loner, always moving closer. Knew exactly what I wanted to have. Fear of growing older, chip all on my shoulder. Told myself I'm never looking back, and now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, cause I'm coming for you. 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 I'm sick of feeling like I'm no one lately. I'm sick of always living in the past. I'm sick of feeling like I just keep chasing, but that I'll never be that fast. Just leave me alone, I'll do it on my own. And I will let them know when the lights shine bright. Look pale As a ghost to all those opposed, I'm coming here to show how to live life right. And now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you.